สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงบุคคลที่ถูกพูดถึงเยอะมากว่าเป็นเหมือนดาวเด่นแห่งอนาคตในพุทธศาสนา
ครับผม
ไม่ใช่แอปทำสมาธิใหม่นะคะ แต่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปที่พุทธศาสนิกชนหลายคนเฝ้ารอคอยกันอยู่ ก็คือพระศรีอริยเมตไตรย
ใช่ครับ แนวคิดเรื่องพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป โดยเฉพาะพระศรีอริยเมตไตรนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่ว่าหยั่งรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา แล้วก็วัฒนธรรมเอเชียมานานมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจกันให้ลึกขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ โดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา ก็คือคลิปวิดีโอจาก YouTube ชื่อ Who is Maitreya? Meet Buddhism's Next Buddha ของช่อง Buddha's Wisdom
ครับ
เราจะมาดูกันตั้งแต่ว่า ท่านคือใคร มีความหมายยังไง การตีความที่หลากหลายมาก ๆ เลยนะคะคำทำนาย อิทธิพลทางวัฒนธรรม แล้วก็ข้อคิดที่เราอาจจะเอามาปรับใช้ได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ คือเราจะมาช่วยกันกลั่นกรองข้อมูลจากแหล่งที่มานี่แหละครับ เพื่อทำความเข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตรยให้มันชัดเจนกระจ่างที่สุด เท่าที่ข้อมูลเขาให้มานะครับ
งั้นเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ พระศรีอริยเมตไตรยเนี่ย ท่านคือใครกันแน่คะ มีที่มาที่ไปหรือความหมายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เคยได้ยินคำกล่าวของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่บอกว่า เราไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์แรกและจะไม่ใช่องค์สุดท้าย เหมือนเป็นนัยๆถึงการสืบทอดตำแหน่งเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย คือแนวคิดเรื่องพระพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ยมีอยู่ในอินเดียโบราณอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพระเมตไตรเนี่ยแหละครับ ที่กลายเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดว่าจะมาตรัสรู้ต่อจากพระโคตมพุทธเจ้า
อ๋อค่ะ
แล้วพอพุทธศาสนาเผยแผ่ไปทั่วเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีอะไรพวกเนี้ยครับ แนวคิดเรื่องพระเมตไตรก็ยิ่งแพร่หลาย แล้วก็มีการผสมผสานเข้ากับความเชื่อท้องถิ่นของเขาด้วย
แล้วตัวชื่อเมตไตรล่ะคะ มีความหมายแฝงอะไรไหมคะ
มีความหมายสำคัญมากเลยครับ ชื่อเมตไตรเนี่ยในภาษาสันสกฤตเขาแปลตรงๆได้ว่า ผู้เป็นมิตร หรือผู้เปี่ยมด้วยความรักความเมตตา
อืม
ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนถึงคุณลักษณะเด่นของพระองค์เลยก็คือ เรื่องของความเมตตากรุณาอันไพศาลนั่นเองครับ
แล้วตามความเชื่อนี่ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนล่ะคะ ไม่ใช่ว่ารออยู่แถวๆนี้แล้วนะ
<laughs> ยังครับยังไม่ถึงเวลาตามคัมภีร์ส่วนใหญ่นะครับ เชื่อกันว่าตอนนี้ท่านประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตหรือทุชิตะเฮเวน
อ๋อ สวรรค์ชั้นดุสิต
ใช่ครับ แต่ว่าไม่ใช่การพักผ่อนเฉยๆนะครับ คือท่านกำลังบำเพ็ญบารมี แล้วก็เตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายเลย ก่อนที่จะจุติลงมาบนโลกมนุษย์ ในอนาคตกาลนู่นเลยอันไกลโพ้น
ค่ะ
เพื่อจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไป แล้วก็ฟื้นฟูพระธรรมคำสอนอีกครั้ง ในยุคที่คำสอนเดิมๆมันเริ่มเลือนหายไปแล้วครับ
โห เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงความเชื่อที่หลากหลายเมื่อกี้นี้ ก็น่าสนใจนะคะว่า แต่ละนิกายในพุทธศาสนาเองเนี่ยเขามองเรื่องนี้ต่างกันยังไงบ้าง เหมือนเรื่องเดียวกันแท้ๆแต่เล่าคนละมุมเลย
ใช่ครับ มีความแตกต่างที่น่าสนใจมากเลย มันสะท้อนมุมมองแล้วก็จุดเน้นที่ต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
อย่างในนิกายเถรวาทซึ่งบ้านเราคุ้นเคยกันดี ที่เน้นการหลุดพ้นส่วนตนเป็นหลักเนี่ย ก็ยอมรับนะครับว่าพระเมตไตรจะมาตรัสรู้ในอนาคต แต่ว่าอาจจะได้ไม่ให้ความสำคัญมากนักในการปฏิบัติประจำวัน
อืม
อาจจะมองประมาณว่า เดี๋ยวท่านก็มาเองแหละ แต่ตอนนี้เรามุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อนิพพานของเราก่อนดีกว่า อะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่พอมาเป็นนิกายมหายานที่เขาเน้นอุดมคติเรื่องพระโพธิสัตว์ที่ช่วยเหลือสรรพสัตว์เนี่ย อันนี้จะยกย่องพระเมตไตรมากเลยครับ ในฐานะพระโพธิสัตว์องค์สำคัญ
ค่ะ
เขาเชื่อว่าท่านกำลังช่วยเหลือสรรพสัตว์บนสวรรค์ชั้นดุสิตอยู่ แล้วก็จงใจชะลอการบรรลุนิพพานของตัวเองเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
โห ต่างกันเหมือนกันนะคะ
ครับ ส่วนถ้าเป็นนิกายวัชรยานหรือสายตันตระที่อาจจะดู ลึกลับขึ้นมาหน่อย เขาก็จะเชื่อว่าพระเมตไตรเนี่ยมีพลังทางจิตวิญญาณสูงส่งมาก บางสำนักถึงกับมีวิธีปฏิบัติที่เชื่อว่าสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานของท่านได้ในปัจจุบันเลยนะครับ
โห มีแบบนั้นด้วย
ครับผม และถ้าข้ามไปฝั่งจีนอย่างพุทธศาสนาแบบจีนเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงหรือบางทีก็มองไปเลยว่า พระสังกัจจาย หรือพระพุทธรูปอ้วนๆยิ้มแย้มที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ
บูได
อ๋อค่ะค่ะนึกออกค่ะ
นั่นอาจจะเป็นการจำแลงกายของพระเมตไตร เพื่อมามอบความสุขความอุดมสมบูรณ์ในระหว่างที่รอเวลาเสด็จมาจริง ๆ ก็ได้
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง แสดงว่าถึงจะเชื่อในพระเมตไตรเหมือนกัน แต่ว่าการให้ความสำคัญหรือบทบาทที่มองเห็นนี่ก็ต่างกันไปตามแนวทางปฏิบัติของแต่ละนิกายจริง ๆ นะคะ ซึ่งก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพุทธศาสนาเลยที่ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมต่างๆ ได้ดีมาก
ใช่เลยครับผม มาถึงประเด็นที่หลายคนอาจจะรอคอยกันนะคะ ก็คือเรื่องคำทำนายแล้วก็การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ ฟังดูเหมือนเป็นอีเวนต์ระดับจักรวาลเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ๆใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนครับ ตามคัมภีร์เนี่ยเขาจะระบุเงื่อนไขสำคัญไว้เลย ก็คือต้องรอจนกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันจะเสื่อมแล้วก็เลือนหายไปเกือบหมดสิ้นจริงๆ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งเป็นยุคที่เรียกว่าเสื่อมทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเลย บางตำราถึงกับระบุตัวเลขเวลายาวนานมากๆ เป็นหลักพันล้านปีเลยก็มีนะครับ
โหพันล้านปี
ครับ ในยุคนั้นเนี่ยเขาว่าโลกจะเสื่อมโทรมมากศีลธรรมตกต่ำ อายุขัยมนุษย์ก็จะสั้นลงมากๆเลย แต่พอถึงจุดที่มันตกต่ำที่สุดแล้วนั่นแหละครับ ถึงจะเป็นสัญญาณว่าใกล้เวลาที่พระเมตไตรจะมาอุบัติแล้ว
แล้วภาพการมาถึงล่ะคะ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน พอบอกได้ไหมคะ
คำบรรยายในคัมภีร์นี้บอกว่าจะยิ่งใหญ่และก็อัศจรรย์มากครับ ตั้งแต่การประสูติเลย ลักษณะทางกายภาพก็จะสง่างามเหนือมนุษย์ทั่วไป บางทีเขาว่าสูงใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือปัญญาญาณอันล้ำเลิศ การมาถึงของท่านเนี่ยจะเป็นการเปิดยุคทองใหม่เลยครับ
ยุคทอง
ใช่ครับ ยุคที่โลกจะสงบสุข ผู้คนมีศีลธรรม มีความเมตตาต่อกัน แล้วก็จะเกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่เลยทีเดียว
แล้วภารกิจหลักๆของท่าน นอกจากมาเปิดยุคทองแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ภารกิจหลักเลยก็คือการหมุนกงล้อธรรมจักรอีกครั้งครับ
อืม
ก็คือการแสดงธรรม การสั่งสอนสัจธรรมที่เหมาะสมกับผู้คนในยุคนั้นๆ จะมีการแสดงธรรมครั้งใหญ่มากๆ ที่จะนำพาสรรพสัตว์จำนวนมหาศาลไปสู่ความเข้าใจ แล้วก็การหลุดพ้น
ค่ะ
บางตำราเขาเปรียบเทียบไว้สนุกๆนะครับ เหมือนกับเป็นเทศกาลดนตรีวูดสต็อก ผสมกับการประชุมสุดยอดผู้นำโลก แต่ว่าเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณล้วน
โห เห็นภาพเลยค่ะ
ๆ ครับ แล้วก็อาจจะมีคณะอัครสาวก หรือผู้รู้แจ้งมาช่วยเผยแผ่ธรรมด้วย แล้วท่านก็จะอยู่สั่งสอนธรรมเป็นเวลายาวนานมาก หลายพันปีเลยครับ
ฟังดูยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ที่ว่าคำทำนายเหล่านี้เนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อพยากรณ์อนาคตแบบเป๊ะๆขนาดนั้น แต่มีไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ความหวังมากกว่า
ครับผม
เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ว่าโลกจะดูมืดมนแค่ไหน มันก็ยังมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้เสมอ
อันนี้เป็นมุมมองที่สำคัญมากครับ เพราะว่าแก่นแท้ของเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือการให้ความหวัง แล้วก็ชี้ทางสว่าง ไม่ใช่แค่การรอคอยอย่างเดียว
ถัดมาที่เรื่องปาฏิหาริย์กับคำสอนบ้างค่ะ ที่เขาว่ากันว่าจะขยายขอบเขตความเข้าใจของเราไปอีกระดับเลย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ที่เด่นๆ แล้วก็ถูกกล่าวถึงบ่อยมากที่สุดก็คือ ยมมักกปาฏิหาริย์ครับ
ยมมักกับปาฏิหาริย์เป็นยังไงคะ
คือเป็นการแสดงฤทธิ์ที่น่าทึ่งมากๆครับ ท่านจะลอยตัวอยู่กลางอากาศ แล้วก็จะมีเปลวไฟพุ่งออกมาจากร่างกายส่วนบน พร้อมๆ กับมีสายน้ำไหลออกมาจากส่วนล่าง พร้อมกันเลย
โห ไฟกับน้ำพร้อมกันกลางอากาศ
ใช่ครับ เป็นภาพที่แบบเหนือจินตนาการมากๆ
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็น่าจะอยู่ที่คำสอนใช่ไหมคะ ที่บอกว่าจะลึกซึ้งมาก
แน่นอนครับคำสอนคือแก่นแท้เลย เชื่อกันว่าท่านจะอธิบายธรรมะที่ลึกซึ้งมากๆ ให้เข้าใจได้ง่ายเหมาะกับสภาวะของผู้คนในยุคนั้นๆ หัวข้อหลักๆ ที่คาดว่าจะเน้นนะครับ ก็คือ
ค่ะ
อย่างแรกเลย เมตตากรุณา อันนี้คือไม่ใช่แค่ความสงสารธรรมดานะครับ แต่เป็นความรักความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง แบบไร้ขอบเขตอย่างแท้จริงเลยครับ
อืม
อย่างที่สองคือธรรมชาติของความจริง ท่านจะอธิบายแนวคิดที่อาจจะท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเรา อย่างเช่นเรื่องความว่าง emptiness หรือความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง interconnectedness ในลักษณะที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
และก็เป้าหมายสูงสุดก็คือการนำพาทุกชีวิตไปสู่การหลุดพ้นหรือนิพพาน ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัติทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่เลยครับ
ฟังดูแล้วไม่ว่าจะมองตามตัวอักษรหรือจะมองเชิงสัญลักษณ์ก็ตามนะคะ การมาถึงของพระเมตไตรนี่ดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆทางจิตวิญญาณของโลกเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ลองมาดูกันบ้างว่า แนวคิดเรื่องพระเมตไตรนี่มันไวรัลไปไกลแค่ไหน มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมอย่างไงบ้างคะ เพราะเท่าที่ฟังดูมันไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือในคัมภีร์อย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อิทธิพลนี่กว้างขวางมากจริง ๆ นะครับ ทั้งในเชิง
ค่ะ
ศิลปะ อันนี้ชัดเจนมาก มีการสร้างรูปเคารพทั้งภาพวาดรูปปั้นเยอะแยะมากมายเลยตลอดประวัติศาสตร์ อย่างเช่น พระพุทธรูปแกะสลักขนาดใหญ่มากๆที่เลอซานในจีน หรือภาพทางกาในทิเบต อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินมานานมาก
อืมอือหือ
แล้วก็ในเชิงสังคมและการเมือง อันนี้ก็น่าสนใจครับ คือแนวคิดนี้มักจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ในยามที่บ้านเมืองลำบาก ยากแค้น บางครั้งก็ถูกใช้เป็นพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางสังคม หรือแม้กระทั่งถูกผู้ปกครองบางยุคสมัย เอาไปอ้างอิงเพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้ตัวเองก็มีนะครับ
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ครับ รวมทั้งมีผู้ที่อ้างตนว่าเป็นพระเมตไตร ปรากฏตัวขึ้นมาเป็นระยะระยะในประวัติศาสตร์ด้วย
ค่ะ แล้วในยุคปัจจุบันล่ะคะ วัฒนธรรมสมัยนิยมหรือ pop culture ของเรานี้ มีร่องรอยของท่านบ้างไหมคะ
จุดนี้ก็น่าทึ่งนะครับ คือแนวคิดเรื่องผู้ที่จะมาโปรดในอนาคต หรือผู้ชี้นำทางจิตวิญญาณเนี่ย มันสะท้อนอยู่ในสื่อสมัยใหม่ไม่น้อยเลยครับ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่การอ้างถึงโดยตรงเสมอไป
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างในภาพยนตร์หรือวรรณกรรมโดยเฉพาะแนวไซไฟ เรามักจะเห็นโครงเรื่องเกี่ยวกับผู้ถูกเลือกหรือ The Chosen One นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่จะมานำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือมาเปิดเผยความจริงที่ถูกปิดบังเอาไว้ ซึ่งมันก็มีกลิ่นอายคล้ายๆ กับบทบาทของพระเมตตาอยู่บ้างเหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ
ครับ หรือในแวดวงดนตรีหรือเกม บางทีก็มีการหยิบยืมสัญลักษณ์ หรือแนวคิดเรื่องการตื่นรู้ การหลุดพ้น ไปใช้สร้างสรรค์เป็นเนื้อหา เป็นเรื่องราวอะไรแบบนี้ครับ
แล้วแก่นของเรื่องราวคือความหวังถึงอนาคตที่ดีกว่า แล้วก็การมาถึงของผู้นำทางปัญญาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสากลแล้วก็เข้าถึงใจคนได้ง่ายนะคะ เลยปรากฏในรูปแบบต่างๆ แม้จะไม่ได้ใช้ชื่อพระเมตไตรตรงๆ ก็ตาม
ถูกต้องเลยครับ มันสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์เรานี่แหละครับ ถึงยุคสมัยที่ดีขึ้น แล้วก็การมีอยู่ของปัญญาแล้วก็ความเมตตา ที่จะนำทางเราไปสู่จุดนั้นได้ ทำให้แนวคิดนี้มันยังคงความสดใหม่ แล้วก็ปรับตัวไปตามยุคสมัยได้เรื่อยๆครับ
ไหนๆก็พูดถึงบุคคลที่โลกเฝ้ารอแล้วนะคะ ถ้าเราลองเปรียบเทียบพระศรีอริยเมตไตรกับ พระเมสสิยาในประเพณีศาสนาอื่นๆ อย่างศาสนาคริสต์หรือยูดาย จะเห็นความเหมือนหรือต่างที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ช่วยให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูความคล้ายคลึงกันเนี่ย ทั้งสองแนวคิดจะพูดถึงการมาถึงของบุคคลสำคัญ ในช่วงเวลาที่ท้าทาย หรือยุคเสื่อมถอย
อืม
การมาถึงก็จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นยุคทองทางจิตวิญญาณ หรืออาณาจักรพระเจ้า แล้วก็มีผู้ศรัทธาที่เฝ้ารอคอยเหมือนกัน เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าทางศาสนาที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีประวัติว่ามีผู้ที่เคยอ้างตนว่าเป็นบุคคลเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วจุดต่างล่ะคะ
ความแตกต่างที่ชัดเจนเลยก็คือบทบาทหลักครับ พระเมสสิยาเนี่ยมักจะเน้นบทบาทในฐานะผู้ช่วยให้รอด Savior หรืออาจจะเป็นผู้พิพากษา Judge
ค่ะ
ในขณะที่พระเมตไตรจะเน้นบทบาทในฐานะครู Teacher ผู้ที่จะมาสอนทางหลุดพ้นมากกว่า
อ๋อ เป็นครู
ใช่ครับ อีกอย่างก็คือ แนวคิดเรื่องพระเมสสิยาจะค่อนข้างจำเพาะในศาสนายูดายคริสต์เป็นหลัก แต่ว่าพระเมตไตรอย่างที่เราคุยกันไป จะมีการตีความที่หลากหลายมากในวัฒนธรรมพุทธต่างๆ ซึ่งก็สะท้อนการปรับตัวของพุทธศาสนาได้ดีครับ
การเปรียบเทียบนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ค่ะว่า ถึงแม้รายละเอียดจะต่างกัน แต่แก่นเรื่องของความหวังในอนาคตที่ดีกว่าผ่านผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ย เป็นสิ่งที่มนุษยชาติเรามีร่วมกันนะคะ
ครับผม
เมตไตรก็คือพระเมสสิยาเวอร์ชันพุทธะ
อันนี้อย่างที่เพิ่งคุยกันไปเลยครับ ไม่ใช่ครับ บทบาทต่างกันชัดเจน ท่านเป็นครูผู้สอน ไม่ใช่ผู้พิพากษาหรือผู้ช่วยให้รอดในแบบเดียวกัน
โอเคค่ะ ข้อต่อไป
ความเชื่อผิดๆที่สองท่านจะมาเพื่อทำลายล้างโลก อันนี้ก็ไม่ใช่เลยครับ ตรงกันข้ามเลยครับ ท่านมาเพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณนำไปสู่ยุคใหม่ เหมือนผู้บูรณะไม่ใช่ผู้ทำลายครับ
เข้าใจผิดกันไปไกลเลยนะคะเนี่ย
ครับผม ความเชื่อผิดๆที่ 3 ท่านมาถึงแล้ว แฝงตัวอยู่ อาจจะเป็นคนดังคนนั้นคนนี้ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ครับ เพราะตามตำราเนี่ยการมาถึงของท่านจะยิ่งใหญ่ ชัดเจน มีลักษณะเฉพาะ มีปาฏิหาริย์อะไรที่ยากจะปิดบังได้ง่าย ๆ ครับ
อืม ค่ะ
ความเชื่อผิดๆที่ 4 ยิ่งเราบูชาเยอะๆ สวดมนต์เยอะๆ ท่านจะยิ่งมาเร็วขึ้น อันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับ การมาถึงของท่านขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเวลา แล้วก็สภาวะของโลก และจิตใจผู้คน ไม่ใช่จำนวนผู้ติดตาม หรือการสวดอ้อนวอนนะครับ
เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยเนาะ
ใช่ครับ ความเชื่อผิดๆที่ 5 ท่านคือผู้นำระเบียบโลกใหม่ New World Order อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ เป็นการเอาไปผสมปนเปกับทฤษฎีสมคบคิดทางการเมือง และภารกิจของท่านคือการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณล้นๆครับ ไม่เกี่ยวกับการควบคุมทางการเมืองเลย
ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ
ความเชื่อผิดๆที่ 6 คำสอนของท่านจะมีประโยชน์แค่กับชาวพุทธเท่านั้น อันนี้ก็ไม่จริงครับ เพราะปัญญาและเมตตาเป็นสิ่งสากล เชื่อกันว่าคำสอนของท่านจะเป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิต ไม่จำกัดศาสนาหรือความเชื่อใด ๆ เลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ การตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เข้าใจบริบทนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ จะได้ชื่นชมแนวคิดที่ลึกซึ้งเหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง ไม่หลงไปกับความเชื่อผิดๆ
ถูกต้องครับ
ทีนี้หลังจากที่เราสำรวจเรื่องราวทั้งหมดมาแล้วนะคะคำถามสำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีความหมายกับเราท่านๆในปัจจุบันนี้ยังไงบ้างคะเราจะหยิบเอาแนวคิดดีๆ เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
นี่คือคำถามสำคัญที่สุดเลยครับ เห็นด้วยครับ แม้ว่าท่านจะเป็นบุคคลในอนาคตอันไกลโพ้นนะครับ แต่ว่าคุณลักษณะที่ท่านเป็นตัวแทน อย่างเช่น ความเมตตา ปัญญา หรือความหวังเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาใช้ได้เลยในตอนนี้ ลองดูเป็นแนวทางแบบนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ ยังไงคะ
อย่างแรกเลยคือใช้เป็นแรงบันดาลใจครับ เวลาเราเจอเรื่องยากๆ หรือสถานการณ์ที่ท้าทาย ลองถามตัวเองเล่นๆก็ได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นพระเมตไตรท่านจะมองเรื่องนี้ยังไงนะ หรือท่านจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไง มันอาจจะช่วยให้เราดึงเอาปัญญาและความเมตตาในตัวเราเองออกมาใช้ได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ เป็นไอเดียที่ดีค่ะ
2 คือเป็นแหล่งของความหวังครับ เวลาเรารู้สึกท้อแท้กับสถานการณ์โลก หรือเรื่องราวรอบตัว การนึกถึงคำทำนายที่ว่ายุคทองมักจะตามหลังยุคที่ยากลำบากเนี่ย มันก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีนะครับ ให้เรามองโลกในแง่ดีขึ้น แล้วก็มีกำลังใจที่จะลงมือทำสิ่งดีๆ เพื่ออนาคตต่อไป
ค่ะ
3 คือ เป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเอง เรื่องราวของท่านคือการบำเพ็ญบารมีมายาวนานมากๆ เราก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกฝนตัวเองได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิ การเจริญเมตตา การพัฒนาปัญญา เหมือนการเป็นการเตรียมความพร้อมในเวอร์ชั่นของเราเอง
อืม เหมือนเตรียมตัวไว้
ใช่ครับ 4 คือกระตุ้นให้สร้างการเปลี่ยนแปลง คือไม่ต้องรออนาคตหรอกครับ เราเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้เลย ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวเรานี่แหละ แต่ทำด้วยหัวใจที่อยากเห็นโลกดีขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
สุดท้ายคือ ปรับมุมมองเรื่องเป้าหมายในชีวิตครับ นอกจากความสำเร็จทางวัตถุ หรือเรื่องภายนอกแล้ว ลองเพิ่มเป้าหมายด้านในดูบ้าง คือการเพิ่มพูนความเมตตา ความเข้าใจในตัวเองและผู้อื่นให้มากขึ้น
เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนว่าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยไม่ใช่แค่บุคคลที่เราจะรอคอยอย่างเดียว แต่เป็นเหมือน พิมพ์เขียวของสภาวะจิตที่ดีงามที่เราทุกคนสามารถพัฒนาให้เกิดขึ้นในตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ครับ
การนำเอาคุณสมบัติเหล่านั้นอย่างเมตตา ปัญญา ความหวัง มาใช้จริงในชีวิตเรานี่แหละ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ การปฏิบัติในปัจจุบันนี้แหละครับสำคัญที่สุดเลย
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของพระศรีอริยเมตไตรกันมาพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ที่มา ความหมาย การตีความที่หลากหลายมากๆ คำทำนาย อิทธิพลทางวัฒนธรรม จนถึงข้อคิดที่เราน่าจะนำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้
ครับผม
ท่านเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง การเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทรงพลังมากๆจริง ๆ ค่ะ
เป็นแนวคิดที่มีหลายมิติแล้วก็ลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ
ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ก็ขอฝากคำถามทิ้งท้าย ไว้ให้ลองกลับไปครุ่นคิดกันเล่น ๆ นะคะ คือนอกจากที่เราจะรอคอยบุคคลสำคัญในอนาคตแล้วเนี่ย ถ้าเราแต่ละคนเริ่มต้นนำเอาคุณสมบัติอย่างความเมตตาที่เป็นสากล การแสวงหาความเข้าใจที่ลึกซึ้ง หรือการลงมือสร้างสรรค์สิ่งดีๆ มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เลย
ครับ
มันจะช่วยเร่งสร้างอนาคตแบบที่คำทำนายกล่าวถึง ให้เป็นจริงได้เร็วขึ้นบ้างไหมคะ แล้วการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตของตนเองในวันนี้เนี่ย มันมีความหมายอย่างไรสำหรับแต่ละคนกันคะ ก็หวังว่าการพูดคุยในวันนี้จะเปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็กระตุ้นให้อยากสำรวจเรื่องราวเหล่านี้กันต่อนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ